I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมเลยก็ต้องกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในค่ายพีจีผมวันนี้ก็จะมาลุย Ganesha fortune ครับผมเออก็ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลย ไม่น่าไม่ทำตามรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นเด้อครับเด้อจัดไปครับผมวันนี้มาจัดพระพิฆเนศกันสักหน่อยนะหลังจากที่ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นกันนานละเออก็พอสมควรคุณผู้ชมไปเดี๋ยวมาลุยเลยดีกว่าครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาไปไม้แรกผมขอจัด feature นะคุณผู้ชม
Okay.
เออมันจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อ เอาเป็นว่าคลิปจะได้ไม่ต้องยาวครับผมเออถ้ามาคือมาถ้าล่วงก็คือล่วงครับผม ได้เสมอถ้าเธอต้องการวาซาน ไปฮะ เฮ้ย แมวดิ จะทำกับพี่แบบนี้นะไอ้หนู ฮันแน่ฮันแน่คิวเอ้ย เอาละมั้งคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ย เกินปุยมุ้ย โอ้โหเกินปุยมุ้ยแบบนี้ โอ้ยเรียบร้อยสิครับแบบนี้เรียบร้อยลงเรียงจริง ไหลหน่อยโอ้โห ตามระเบียบครับผมไม่เป็นไรคุณผู้ชม ไปครับผมเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยคุณผู้ชม ต่อเนื่องฮะเอ้าเฮ้ย โอ้โหแล้วทีเดียว scatter มาคุณผู้ชม จังหวะเพิ่ม bet ซะด้วยโอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โหวันนี้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ แต่ทีเดียว scatter มาผมเหลือจะเชื่อ ขนาดผม กดเองผมยังงงเลยอ่ะคุณผู้ชมเอาดิโหแล้วใครจะไม่งงบ้างมาได้ไงวะเนี่ย โหเรียบร้อยครับผมโอ้ยหวานเจี๊ยบเลยช็อตนี้ เฮ้ยสุดว่ะสุดจริงสุดจริงผมยังตกใจเลย ไม่เคยได้เจอเลยช็อตอย่างเงี้ย โหแล้วมาจังหวะแบบ จังหวะได้เหมาะเจาะเออจังหวะที่เราต้องการอยู่พอดีอะคุณผู้ชม โอ้โหอะไรครับเนี่ย ไปไหนไหนก็มาแล้วมาไม้สุดเลยมา มาไหนไหนก็มาแล้วไม้สุดเลยมา สวยฮะไปดิ ไหลยับยับโอ้โหไปคุณผู้ชมสี่รอบครับผมยาวไปฮะ โอ้โหอย่างนี้ก็ จบเฮเลยคุณผู้ชมจบนี่ก็ นอนเลยดีกว่าเออ ไม่ต้องอะไรมากมายครับผม อย่าไปโลภ สวยฮะ ก็ถือว่าก็โอเคนะคุณผู้ชม ก็ feature ไม้แรกก็ ร่วงนะแต่ก็โอ้โหแล้วมาจังหวะที่เพิ่มก็ ทีเดียว scatter มา เกินไหมล่ะ เกินไหมล่ะแบบนี้ โอ้โหแล้วมาช็อตนี้แบบ โคตรหวานเจี๊ยบอะ ผมเล่นเนี่ยผมยังตกใจเลยอะเอาดิ โอ้ไม่ต้องไปต่อเลยฮะไปคุณผู้ชมแยกย้ายเลยแบบนี้ผมแยกย้ายกันไปนอนเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมพรุ่งนี้ ใครที่เข้าใหม่ก็อย่าลืมอ่านคำเตือนด้วยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไม่ไปต่อคุณผู้ชมก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย